สวัสดีครับผม Halouis Home อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Starter Deck ครับ ของ Cardfight Vanguard ในชุดของ overdress นะครับผม วันนี้ออก 04 และ 05 นะครับ เรียกว่าออกมาครบทุกสีนะครับ เป็นสีเขียวและสีขาว หรือเขาเรียกกันว่าสีเทาผมเรียกสีเทานะครับผม มาผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า 1 กล่องราคามูลค่า 199 บาทนั้น มีอะไรบ้างนะครับ แล้วคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย เอา 04 ก่อนสิปึ๊บ นะครับผมเหมือนเดิมครับ แกะสุภาพได้นะครับ แต่ผมแกะสุภาพไม่เป็นเสียเวลาผมมาก ผมขออนุญาตแกะอย่างรุนแรงนะครับ นี่ครับ มีเพย์แม็กกระดาษให้นะครับผม นะครับ แล้วก็ ปึ๊ชชึบชึบชึบเราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้วันที่ 2 เดือน 4 นะครับผมเริ่มขายแล้วนะครับ ฟอยล์หน้ากล่อง1ใบนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ครับเกรด2ครับ น่ารักมากนะครับสำหรับสีเขียวนะครับ แก๊งเพื่อนชิปเอ้ยตัวเริ่มเนี่ยอะไรอย่างนี้ แล้วแก้อีกแก๊งหนึ่งนะครับ นี่4ใบครับผม ชืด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  PG ครับผม PG คิดถึงในโอไหมนี่ขาดไม่ได้ครับ1 deck ต้องมี1ใบนะครับ Over Trigger นะครับผม นี่ครับ Trigger ครับ นี่ครับผมมีฟอนต์ให้3ใบครับ Q4 แล้วก็ Order 2นะครับผมนี่ครับผม SD04 นะครับสีเขียวนั่นเองนะครับผมอ่ะไปต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับผมต่อติดๆนะครับผม SD05 นะครับผมอันนี้ สีผมเองนะครับผมคลิปที่แล้วน้องคนไหนทายถูกนี่เห็นคลิปนี้แล้วทักมาเลยนะครับผม ผมบอกแล้วว่าใครทายถูกมีรางวัลนะเหมือนจะทายถูกคนเดียวด้วย <laughs> โอ๊ย ยากจัง คือน้องๆแกะคือแกะกันเองนะครับคืออันนี้พี่รีบมากเลยเพราะว่า ตอนนี้คือที่หน้าร้านยุ่งมากนะครับผม SD พวกนี้คือถ้าใครสนใจต้องรีบจับจองทันทีนะครับเพราะว่าผมสั่งมาเยอะก็จริงนะ เห็นเยอะใช่ไหมครับแต่หมดแล้วนะครับสีน้ำเงินสีเหลืองและสีแดงคือหมดเร็วมากอาทิตย์เดียวเกลี้ยงเลยนะครับผม โอเค มา05ครับผม ที่ผมเล่นนะเพราะว่ามันมีลิงก์อะไรครับลิงก์มันจะมาอยู่สีนี้ <laughs> ชึบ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  โอเคครับนั่นเดิมครับ หน้าปกครับ หน้ากล่องหน้าปกอะไรวะ <laughs> เป็นฟอยล์นะครับผมเซตฟอยล์เราขายอยู่500นะครับไม่ฟอยล์เราขายเพียงแค่120 บาทเรียกว่าถูกมากๆนะครับผม ตัวเริ่มครับตัวเริ่มทำไมหน้าเข้มจัง แล้วก็เป็นพวกเนี้ยตระกูล Dimension Police อ่ะเนาะ สีเทาอ่ะเนาะ หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์นะ คุณเอียสนี่พลาดไม่ได้นะแกชอบหุ่นยนต์มากเลย PG ผมนี่เหมือนแมงป่องมะ แมงป่องหินมะ <laughs> over trigger นะครับ1 deck ใส่ได้1ใบนะครับ trigger น่ารักจังเลยนะ ใส่กระโปรงสั้นใช่ <laughs> นี่เป็น draw trigger นะครับผม จริงๆ front อยากได้4อ่ะ front น่าจะใส่4อยากใส่4จัง แล้วก็ heal trigger ก็ดูแบลแบลนะ เหมือนมิกุเลยหัวเขียว แล้วก็ออเดอร์นะครับ ที่เขาพูดถึงกันคือใบขังนั่นเองนะครับผม โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ รีวิว starter ของ Cardfight Vanguard Overdress SD 04 และ 05 นะครับผม น้องๆ อยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ